เนาะนะคะทีนี้ถามว่าสายการผลิตเองเนี่ยนะคะนะควรจะพัฒนาอะไรไหมมีอุปกรณ์มีเครื่องมืออะไรไหมในแง่ของการทำประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งนะที่มันไม่ได้ลงอยู่ในระบบบัญชีก็คือเวลา นะคะนะ เรามักจะไปพลาดเรื่องนี้เราใช้มันไม่ค่อยคุ้มนะคะ คือถ้ามันไม่ match กับเป้าหมายหรือมันไม่มีโฟกัสเรื่องของเป้าหมายชัดๆเนี่ยนะคะการออกกลยุทธ์นะคะ ต่อให้มัน match กับยุทธศาสตร์ที่ตั้งเอาไว้แต่บังเอิญยุทธศาสตร์มันก็ไม่ match กับเป้าหมายนะคะมันก็เลยจะกลายเป็นว่าออกวิธีการมาเนี่ยนะคะอย่างไรก็ ผิด ที่เรียกทีนี้มันไม่มีคำว่าผิด 100% หรอกค่ะมันก็มีได้ผลประโยชน์บ้างข้างเคียงเกิดขึ้นนะคะมันก็เลยทำให้เราพอจะอนุโลมใช้ไปได้แต่ว่ามันยืดเยื้อเสียเวลาต้นทุนสูง การเมนต์นะคะนะเราจะต้องไปแก้เรื่องนี้นะคะเพราะส่วนใหญ่การเมนต์จะเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่การเมนต์ถามว่าทำยากไหมที่ยากเนี่ยนะคะนะคือเปลี่ยนความเชื่อตัวเองก่อนถ้าตัวเองเชื่อว่าทำได้นะคะเปลี่ยนที่สองก็คือไปเปลี่ยนความเชื่อของคนในบริษัทนะคะเปลี่ยนที่สามก็คือนะคะอย่าไปคิดว่าทุกคนเขาจะทำเองได้นะคะต้องตั้งคนที่จะคุมเรื่องนี้ให้ได้นึกออกไหมคะหมายความว่าอะไรคะต้องหาเจ้าภาพสักคนเนี่ยที่จะคอยคุมเรื่องนี้นึกออกไหมคะคอยเช็คว่าทุกครั้งเนี่ยนะคะนะ plan ออกมาแล้วเนี่ยนะคะนะทุกแผนกเนี่ยรักษาดีลไหมนึกออกไหมคะถ้าเกิดปัญหาว่าเราเจอว่าแต่แผนกไหนไม่รักษาดีลนะคะนะมันก็ต้องมีมาตรการลงไปจัดการไม่ใช่ไปด่าไม่ใช่ไปทะเลาะนะคะมาตรการลงไปจัดการคืออะไรคะคือต้องแก้ปัญหาตรงนั้นก่อน step ที่1 step ที่2ก็คืออะไรคะ เออนะคะนะค่อยใช้กลวิธีในการทำงาน ปรับเปลี่ยน process การทำงานเนี่ยนะคะ ให้มันฝึกคนไปโดยปริยายนึกออกไหมคะ บางครั้งเนี่ยกว่ามันจะเกิดระบบได้ มันต้องเกิดความเคยชิน มันต้องกลายเป็นวัฒนธรรมขององค์กรไปก่อน ถูกต้องไหมคะ มันถึงจะกลายเป็นระบบ